ลองเล่น service ใหม่จาก OpenAI ครับ กับขั้นสุดของ AI ถอดข้อความให้กลายเป็นเสียงด้วย openai.fm ครับ ที่เสียงดีมากนะครับ และมีอารมณ์ให้เลือกด้วยรองรับภาษาไทยอีกต่างหากใช้ฟรีด้วยเป็นไงมาดูกันเลย ทุกคนจะเชื่อไหมครับว่าเสียงที่ได้ยินต่อจากนี้เป็นเสียง AI นะ
ขอต้อนรับสู่ TikTok อาจารย์เป็ดครับ
ถ้าอยากรู้ว่าทำไงไปดูกันเลย
ก็ใครที่ติดตามคอนเทนต์ช่องผมอยู่นะ และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ รบกวนให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กด see first ช่องนี้กันไว้ด้วยขอบคุณจ้า
วงการ AI นี้มีเครื่องมือใหม่ๆ มาตลอดเลย อย่างล่าสุด openai.fm นะครับ เป็นเครื่องมือถอดข้อความเสียงด้วย AI ให้กลายเป็นเสียงนะ ที่บอกเลยว่าเจ๋งมาก เพราะว่าสามารถใส่อารมณ์ได้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ มาดูกันเลย หลักๆเข้าไปที่ openai.fm ได้เลยนะว่าจะเลือกโมเดลเสียงเป็นแบบ choral นะครับ แล้วเลือกไว้หรืออารมณ์แบบดำลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอคำว่าสคริปต์ลบข้อความเดิมๆออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็โพสต์ข้อความใหม่ลงไปอย่างของผมก็คือ ขอต้อนรับสู่ TikTok อาจารย์ แล้วเราก็ลองกดฟังได้เลยครับ
ขอต้อนรับสู่ TikTok อาจารย์เป็ดครับ
เสียงนี่คือดูหล่อเลยเพราะเราเลือกแบบ dramatic เนาะ คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาเป็นแบบ calm ดูบ้าง มาลองดูกันว่าจะเป็นไง
ขอต้อนรับสู่ TikTok อาจารย์เป็ดครับ
คราวนี้ผมลองเปลี่ยนมาเป็นโมเดล Ace แล้วก็เลือกเป็นแบบฟิตเนสดูเสียงเป็นไงมาดูกัน
ขอต้อนรับสู่ TikTok อาจารย์เป็ดครับ
ถ้าเราโอเคกับเสียงแล้วเนี่ย เราสามารถจะกดในส่วนของ Export เสียง Sharing ออกไปได้นะ หรือจะกดดาวน์โหลดเสียงออกมาเป็น MP3 ส่งไปได้อีกเหมือนกัน คราวนี้ลองมาเปลี่ยนโมเดลเป็น ballad แล้วก็เสียงแบบ Sinclair ดู
ขอต้อนรับสู่ TikTok อาจารย์เป็ดครับ
ทิ้งท้ายนะครับ ผมลองให้ open ai fm เนี่ยอ่านข่าวดูนะ ลองดูว่าเขาอ่านได้ดีขนาดไหน
ผู้สื่อข่าวรายงาน ว่านายพฤกษ์เรืองไวไทย ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุตรดิตถ์สำนักงานชลประทานที่ 3 กรมชลประทาน มอบหมายให้นายดิลกยศปานาดิต หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน เข้าร่วมประชุมหารือการบริหารจัดการน้ำแก้มลิงบึงไม้ช่วงฤดูแล้งปี 2568